สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำวันที่ 16-30 กันยายน 2567 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีกันนะคะ การเกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาธาตุดินปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด ราศีดูได้ลัคนาดูได้นะคะสำหรับดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหา รักไม่เข้าใจกันรักสามเศร้ารักที่มีประเด็นเนาะประมาณนั้นใครคนไหนที่เป็นประเด็นของคุณก็เอาคนนั้นขึ้นมาดูได้นะคะ คุณกันตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ดูพลังงานคุณกันหน่อยนะ ไพ่โดยรวมนะคะ ตรงได้ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ สลับกันได้ด้วย The World Temperance The Chariot Eight of Swords และ Queen of Wands คุณกันช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการต่างประเทศเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะ มีการพลิกด้าน ถ้าไม่ใช่เดินทางต่างประเทศบางคน ไม่ใช่เดินทางต่างประเทศก็อาจจะเป็นเรื่องราวของเดินทางข้ามจังหวัด มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการได้ไปทำอะไรในบางที่ที่รู้สึกว่าฉันไปแล้วมันจะเป็นความสุข รู้สึกว่าไปแล้วมันจะดี แต่มันอาจจะมีเรื่องราวที่พลิกด้านให้คุณรู้สึกว่าการไปในครั้งนี้หรือการเดินทางในครั้งนี้ของคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด อาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้อง เกิดความรู้สึก ว่ามันจะต้องมีปัญหาในวันข้างหน้าอะไรประมาณนั้น หรือคุณอาจจะต้องเดินทางไปเห็นไปเจออะไรสักอย่างที่คุณเหมือนตั้งท่าตั้งรับกับมันแล้วก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ฝั่งคุณโดยตรงก็อาจจะเป็นแฟนของคุณหรือคนรักของคุณที่มีประเด็นเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่โดยรวมมันจะสลับกันได้นะคะ เราจะอ่านเป็นฝั่งคุณไปก่อนนะคะ มีเรื่องราวของการเดินทางแหละ ไปเจออะไรสักอย่าง มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่การทำงานหรือย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ หรือเดินทางเพื่อไป เจออะไรเพื่อที่จะไปจัดการอะไรสักอย่างในมุมของคุณก็เป็นได้นะคะ อันนี้ขอดูคนรักที่เป็นประเด็นของคุณกันหน่อยตอนนี้เป็นอย่างไร คนที่มีประเด็นของคุณกันอยู่นะ The Hierophant The Moon The Sun 5 เหรียญ และ 6 ดาบ เขาอาจจะมี ความลับลมคมในอะไรที่ไม่บอกไม่กล่าวคุณอยู่ก็ได้นะคุณกัน เขาอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการผิดศีลธรรม การทำอะไรไม่ถูกต้อง หรือเรื่องราวของการที่เขา อาจจะไม่กล้าบอกคุณเรื่องบางเรื่องที่เขาปกปิดคุณอยู่เพราะกลัวว่าจะมีปัญหากัน แล้วทำให้ ความสุขที่เคยมีต่อกันหรือเรื่องราวที่ดีๆต่อกันมันจะหายไปหรือคุณอาจจะเดินออกจากเขาไปก็ได้จึงทำให้เขาไม่กล้าบอกไอ้เรื่องบางเรื่องที่ปิดบังอยู่ตรงนั้นนะคะถ้าคุณไปคุณอาจจะไปเจออะไรสักอย่างของเขาก็ได้ไอ้สิ่งที่เขากำลังปกปิดอยู่นะคะถ้าเราคิดว่าถ้าไปแล้วเราไม่อยากรับรู้หรือไม่อยากเจออะไรก็ไม่ไปก็ได้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่คิดว่าถ้าจะต้องการไปหรือเจอไปเห็น ให้รู้ไปเลยว่าอะไรมันเป็นยังไงก็ เตรียมตัวตั้งรับกับสิ่งที่จะต้องเจอด้วยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ทำไมเกิดเรื่องราวแบบนี้ สองดาบคือการตัดสินใจก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะตัดสินใจไม่ได้อาจจะคลาคาซังกันอยู่แบบนั้นมาสักระยะแล้วเจ็ดดาบคือเรื่องราวของการแอบซ่อนทำอะไรที่มีความลับลมคมในลับหลังไม่บอกไม่กล่าวลับลับล่อๆกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ สี่ไม้คือการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรก็ได้ที่อยู่ในมุมของเขาของเรา มีเรื่องราวของการแอบซ่อนพัฒนาความสัมพันธ์ Queen of Cup อาจจะมีความคิดมากคิดเยอะหรือจินตนาการเรื่องราวต่างๆอาจจะรู้มาประมาณนี้แต่ฉันก็คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ในวันข้างหน้า Eight of Wands คือการเริ่มต้นใหม่หรือว่าเคลียร์ปัญหาคุณสองคนอาจจะเคยมีเรื่องราวของการตัดสินใจจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ในเรื่องราวของความแอบซ่อนแอบแฝงทำอะไรลับๆล่อๆไม่บอกไม่กล่าวกันหรือ ลับ เขาเรียกว่ามีความลับนะคะแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายคิดมากคิดเยอะเป็นกังวลจนกลายเป็นว่าเขาก็จินตนาการล้ำเลิศอะในเรื่องราวของความคิดอะอาจจะเห็นแค่นี้แต่คิดไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ไกลจากที่เขาคิดหรอกความจินตนาการของเขาอะเพราะเขามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสามารถที่จะ สงสัยเรื่องเหล่านั้นแล้วมันก็เป็นจริงไปได้ นะคะ มีเรื่องราวของการอาจจะได้ไปทำงาน เปลี่ยนแปลงการทำงานแล้วได้ไปอยู่ที่นั่นหรือมีเรื่องราวของการงานการทำธุรกิจการงานใดเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เป็นปัญหาเป็นประเด็นตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวกันนะคะนั่นคือเรื่องราวของ ที่ผ่านมานะคะจึงทำให้เป็นเรื่องราวแบบนี้เนาะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันพอถึงวันพอรู้เรื่องราวมาก็ จะต้องเคลียร์แหละประมาณนั้นทีนี้ขอดูถ้าคุณกันพูดได้บอกได้อะคุณกันจะบอกคนรักที่มีประเด็นของคุณตอนนี้อยู่ว่าอย่างไร 7ถ้วยตัวเลือกทางเลือก Eight of Cups 8ดาบ 9ดาบ Judgment อาจจะ คุณกันอาจจะมีการพูด หรือพูดแล้วพูดอีกก็ได้พูดจนไม่รู้จะพูดยังไงอึดอัดกับปัญหาที่เป็นอยู่พอสมควรเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมันอาจจะเกิดมานานยืดเยื้อมาระยะหนึ่งแล้วแล้วฉันก็พูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ถ้าหากเธอเลือก ทางโน้นหรือเธอเลือกตัวเลือกทางเลือกที่มีอ่ะถ้าเธอต้องการเขาหรือเธอพอใจเขามากๆเธอไม่อยากมีฉันแล้วเธอก็พูดออกมาเถอะ หรือถ้าหากว่า เธอมองว่า เธอต้องการฉัน ก็ให้จบที่ฉันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ <coughs> อาจารย์ขออภัย คือฉันอึดอัดกับเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วอะมันเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับมาเป็นระยะพอสมควรแล้วอะ พูดแล้วก็พูด อยากจะให้เธอเคลียร์กับ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย เคลียร์มาเถอะเลือกทางไหนก็ว่ากันไปพูดออกมาอย่าให้มันคลาคาซังแบบนี้ เพราะว่าใจคนที่รอหรือใจคนที่เฝ้าเรื่องราวเหล่านี้อยู่มันอย่างค่อนข้างทรมานน่ะก็ไม่อยากที่จะให้มันแบบนี้แล้วอะมันอึดอัดนะคะคือความหมายกันก็คืออยากจะบอกคนที่มีประเด็นว่าเฮ้ยยังไงก็เอามาเหอะจะเลือกยังไงก็เลือกจะเป็นยังไงก็เป็นไม่ใช่คลาคาซังแบบนี้มันอึดอัดประมาณนั้นนะคะ พูดออกมา ทีนี้ขอดูฝั่งคนรักที่มีประเด็นของคุณกันน่ะ เขาตอบได้เขาจะว่ายังไง Strength Nine King of Pentacles 4เหรียญ King of Cups แล้วก็4ดาบ เขาคงไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือคุณกันไปขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่า ด้วยความที่เขาก็มองว่าคุณกันเป็นคนเก่ง แล้วก็ยังมีความยังกอดคุณกันไว้แน่นยังอยากมีคุณกันไว้ในพื้นที่นี้แต่บางครั้งบางอารมณ์บางเวลาอาจจะมีการพูดจาไม่เอาใจการพูดจาแบบ เขาเรียกว่า พูดไม่มีน้ำไม่มีนวล <laughs> พูดเหมือนมะนาวไม่มีน้ำแหละ แข็งแข็งแลดูเหมือนไม่ใส่ใจหรือไม่ดูแลไงเขาก็เลยเหมือนบางทีเขาก็พูดออกไปแรงๆแต่จริงๆเขาก็ยังรักและยังต้องการคุณกันอยู่อ่ะเขาก็เหมือนประมาณบอกว่าฉันอาจจะเป็นคนพูดไม่เพราะหรือไม่ได้ดูแลใส่ใจแต่จริงๆในใจฉันก็ต้องการเธอฉันไม่อยากให้เธอ ออกจากฉันไปไหนแล้วก็ยังอยากให้มีเธออยู่ตรงนี้ถ้าเธอไม่อยู่แล้วฉันจะอยู่ยังไง นะคะแต่ว่าเหมือนกับว่า ถึงจะมีแต่ก็ไม่รักษา ถึงจะมีแต่ก็ไม่รักษา แต่พอจะมารู้คุณค่าก็ตอนที่จะไป มันจะเป็นแบบนั้นซะอีกนะคะ คาราคาซังกันอยู่อย่างนี้ ยังไม่เคลียร์นะคะทีนี้ขอดูเรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่ ในวันข้างหน้าต่อไปจะเป็นอย่างไร จะเคลียร์กันได้ไหม 6ถ้วยอ่ะ ก็กลับมาอีกแหละนะคะ The Emperor 4ถ้วย The Lover และ Page of Pentacles มันเป็นเรื่องราวของความรักที่ห่างออก เริ่มห่างกันออกไปทุกทีทุกที เริ่มไม่ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้ว พอแล้ว ฉันไม่อยากที่จะอยู่จุดนี้แล้ว แต่อีกคนก็ยังนั่งอยู่ในตำแหน่ง เตะท่าเทอยู่ ยังอีโก้เยอะอยู่ ยังมีความรักอยู่ไหม ก็ยังมีความรักอยู่ แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ใส่ใจในเรื่องราวของความรักได้ขนาดนั้น เพราะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ King of Pentacles ก็ยังอยากที่จะมีคนรัก ยังอยากจะวนกลับมาหากันอยู่ แต่พอมีก็ไม่ใส่ใจนั่นแหละค่ะ แต่พอเวลาจะจากไปก็รู้สึกเสียดาย ก็เลยกลายเป็นอารมณ์ของคุณสองคนแค่ความห่างออกถอยออกไปทีละนิด ทีละนิด ความรักอยู่ไกลกันก็ได้ หรือบางคนไกลก็เหมือนไกลนะคะ ทำตัวห่างเหินกันออกไปทุกทีทุกที จนกลับกลายเป็นว่าความต้องการระหว่างคนสองคนมันจะจูนเข้าหากันได้ไหมในวันข้างหน้า แต่ก็ยังมีกันและกันค่ะ ยังวนกลับมาหากันอยู่ แต่การวนกลับมาของคุณสองคนมันเริ่มห่างกันออกทุกทีไง มันไม่ได้ว่า วนกลับมาแล้วมันจะดี หรือมันจะไปกันต่อแบบดีๆได้ มันเป็นการวนกลับมาแบบห่างๆ เพราะใจของแต่อีกฝ่ายอาจจะเริ่มถอยออกไปแล้วก็ได้นะคะ นี่มุมของคุณกันในเรื่องราวความรักในช่วงนี้ อาจารย์อ่านให้ 15 วันช่วงหลังนะคะ ถ้าหากว่าใครแลดูว่ามันเรื่องราวมันเหมือนของตัวเอง เอาสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแลดูว่ามันไม่ตรงเลยก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ คิดซะว่าเราฟังอะไร เล่นๆไปนะคะ แต่ถ้าคนไหนตรงสามารถเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าคุณคนไหนที่ต้องการแก้ไขให้มันชัดเจนว่าฉันจะเอายังไงกับเรื่องราวความรักนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณสามารถแอดไลน์ทักดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ที่แอดมาที่เบอร์โทรไลน์นะ 0884531019 นะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ทันอาจารย์ลงไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอมีเบอร์ แอดไลน์กันอยู่ตรงนั้นนะคะ ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนะ ก็ ถ้าใครสะดวกช่วงไหนก็ทักหาอาจารย์ได้ บอกสอบถามรายละเอียดการดูดวงได้นะคะสำหรับคลิปนี้ของคุณกันอาจารย์ไปแล้วค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าเพิ่งไปโวยวายกันรุนแรงนะ ถ้าใครต้องการชัดเจนในเรื่องราวก็ทักดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคุณกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ